วันนี้เน่จะมาทำเป็นเมนูโกโก้โอริโอ้เย็นนะคะ จริงๆแล้วอร่อยนะวิปครีมโอริโอเนี่ย มันก็จะแบบหวานๆมันๆเน่ว่าทำขายง่ายๆเลยเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะวันนี้เน่จะมาทำเป็นเมนูโกโก้โอริโอ้เย็นนะคะโกโก้โอริโอ้เย็นวันนี้เนี่ยค่ะเราจะมีการใช้วิปครีมโอริโอที่เน่ทำเอาไว้ในคลิปที่แล้วด้วยนะคะก็วิปครีมโอริโอที่เราทำเอาไว้ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะนี่เราทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้งานกันด้วยค่ะเพราะว่าพอเราทำเป็นวิปครีมโอริโอคือมันเป็นวิปครีมที่อร่อยมากมีความหวานมันของโอริโอด้วยนะคะ แล้วก็เราจะทำเป็นเมนูโกโก้โอริโอเย็นนะคะวันนี้เราจะทำแก้ว3สูตรเลยเหมือนเดิม12 ออนซ์16 ออนซ์22 ออนซ์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมนะคะโกโก้โอริโอเนี่ยก็จะมีผงโกโก้ค่ะอันนี้เป็นผงโกโก้ 100% นะคะของ Oriental Coffee เรานี่แหละนะแล้วก็เนี่ยก็จะมีตัว นมผสมนะคะนมผสมวันนี้เนี่ยใช้ B&F Creamer นะคะเป็นนมผสมที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะหวานมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ตัว B&F Creamer ก็คือใช้เป็นนมผสมนมข้นหวานข้นจืดปกติของเราได้เลยค่ะนมข้นหวาน2กระป๋องบวกด้วยนมข้นจืด1กระป๋องนะคะแล้วก็มีนมสดรสจืดวันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นของ M Milk นะคะเสร็จแล้วค่ะนี่จะมีตัวโอริโอนะคะที่เรามาปั่นแบบละเอียดเอาไว้แบบนี้นะคะอันนี้คือโอริโอที่เรามาปั่นเอาไว้เนี่ยค่ะเก็บใส่กระปุกเอาไว้แบบนี้ได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูกันนะคะ เริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเราจะทำด้วยแก้ว12 ออนซ์นะคะสูตรแก้ว12 ออนซ์ค่ะเรามาผสมตัวน้ำโกโก้กันก่อนค่ะเนจะใส่น้ำร้อนนะคะน้ำร้อน ที่1 ออนซ์ค่ะ ก็คือนิดเดียวเท่านั้นนะคะวันนี้เราจะทำเป็นโกโก้ที่เรียกว่าแบบแยกชั้นด้วยค่ะเป็น โกริโก้โอริโอนะคะแยกชั้นอีกต่างหากค่ะ เนจะใส่ตัวผงโกโก้นะคะผงโกโก้เราจะใส่มาแค่ประมาณ1ช้อนไม่ต้องพูนอันนี้นะคะอันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่สัก7กรัมเท่านั้นเองค่ะนี่นะคะอันนี้ก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะคนให้เข้ากัน ให้ตัวผงโกโก้ละลายนะคะ เรียบร้อยนะคะเหลวแบบเหมือนช็อกโกแลตเลยเนาะ ทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของนมโอริโอกันนะคะ เนี่ยจะมาผสมนมโอริโอเนี่ยเราจะมาผสมในแก้วได้เลยนะ นมสดรสจืดค่ะเนี่ยใส่นมสดเอ็มมิลเนี่ยนะคะลงมาที่3ออนซ์ค่ะ อันนี้นะคะ3ออนค่ะ เทลงมาเลย เสร็จแล้วเน่จะมาเพิ่มความหวานให้นมนิดนึงนะ โดยใส่นมผสมค่ะ1ออน นมผสม1ออนก็คือนมข้นหวาน 20 ml แล้วก็ข้นจืด 10 ml นะคะ ก็รวมแล้วเป็น 30 ml หรือว่า1ออนนั่นเองค่ะ ถ้าเราใช้ BNF เราก็เทเลย หรือว่าใช้เป็นนมผสมไว้เทเลยนะคะ นี่ก็เทผสมลงไปเลย ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่ชอบความหวานมากหวานน้อยนะคะ ก็เพิ่มลดตัวนมผสมอันนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ ให้นมเขาเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยจะมาใส่ตัวผงโอริโอ้นะคะ ก็คือตัวโอริโอ้ที่เรามาปั่นให้มันละเอียดเนี่ยค่ะ เราจะใส่ลงมา ประมาณสักไม่ต้องเต็มช้อนตวงนะคะเตรียมประมาณสักแบบ5กรัมก็พอค่ะเนี่ยนะคะ ประมาณเนี้ย5กรัมแค่นี้นะคะ แต่ก็อยู่ที่เราอีกแหละ ถ้าเราชอบให้แบบว่าดู อยากใส่เยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ เอาที่เราชอบได้เลยค่ะ แล้วเราก็คน ตอนนี้เราก็เลยจะได้กลายมาเป็นนมโอริโอเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปใส่น้ำแข็งค่ะ พอเราใส่น้ำแข็งเรียบร้อยค่ะ เนี่ยก็จะเอาตัวโกโก้ที่เราผสมเอาไว้เนี่ยค่ะ นี่เหนียวๆอย่างนี้นะ เทลงไปเลย ตอนนี้นะคะ เราก็เทตัวโกโก้ตามลงมาแล้วค่ะ เนี่ยก็จะมาตามด้วย นี่เลยค่ะ วิปครีมโอริโอที่เราทำเอาไว้นะคะ บีบเลยค่ะ น่ากินไหมวิปครีมน่ากินมากอ่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราอาจจะโรยด้วย ผงโอริโออีกนิดนึงนะคะนี่ ตอนนี้เราก็ได้มาเป็น โกโก้โอริโอเย็นเรียบร้อยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินเนาะ โอเคค่ะเลอะเทอะนิดหน่อยเก็บก่อนโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรแก้ว 16 ออนกันบ้างค่ะ ง่ายอีกแหละนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวนี้เริ่มต้นทำน้ำโกโก้ก่อนนะ ใส่น้ำร้อนที่ 2 ออนค่ะ 2 ออนนะคะ เสร็จแล้วผงโกโก้ค่ะ เราจะใส่ผงโกโก้ของ Oriental Coffee เราเนี่ยมาที่ 1 ช้อนพูนๆหน่อยนะคะ ตีให้ว่าประมาณสัก 10 กรัมแถวๆนี้นี่พูนนิดหน่อยอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ เราชอบเข้มมากเข้มน้อยก็ปรับตามที่เราชอบได้นะคะ แล้วเราก็คนให้ละลาย พอละลายเรียบร้อยนะคะ มาทำนมกันสำหรับสูตร 96 ออนเนี่ยจะใส่นมสด M Milk เนี่ยค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรกันก็ได้นะ เนี่ยใส่มาที่ 4 ออนค่ะ 120 ml ค่ะ นี่นะคะ 4 ออนใส่ลงมาเลย นมสด 4 ออน นมผสมเนี่ยใส่มาที่ 1 ออนครึ่งนะคะ หรือนมข้นหวานที่ 1 ออนค่ะ แล้วก็นมข้นจืดที่ครึ่งออนนะคะ เป็น 1 ออนครึ่งก็เทเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเราคนเข้ากันแล้ว เราตักผงโอริโอของเราอะค่ะ ใส่ไปตามที่เราชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่ไปประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ประมาณช้อนหนึ่ง นี่นะคะ ช้อนหนึ่งไม่ต้องพูนประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็คนกลายเป็นนมโอริโอเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทโกโก้ดิบของเราเนี่ยนะคะ คือโกโก้ล้วนๆเนี่ยค่ะ ตามลงไปเลยค่ะ นี่ เรียบร้อย ง่ายไหม ง่ายนะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ มาบีบตัววิปโอริโอที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่ะ คือพอเราวิปโอริโอนี่พอเราทำเอาไว้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะแบบทำเป็นเมนูอะไรก็ได้นะคะ กาแฟชาโกโก้ นมโอริโออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็คือเป็นคนที่บีบวิปปิ้งครีมได้แบบสวยมากค่ะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็รีบโรยผงโอริโอค่ะ มันจะทำให้ดูน่ากินขึ้นอีกเยอะเลย ก็โรยผงโอริโอเลยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ค่ะ ต่อไปเรามาดูสูตร 22 ออนซ์กันบ้างนะคะสำหรับสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ก็ง่ายๆอีกแหละ เดี๋ยวเน่ทำน้ำโกโก้รอไว้ก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ร้อนมากค่ะ พอเป็น 22 ออนซ์เนี่ย เราจะใส่น้ำร้อนที่ 3 ออนซ์นะคะ เนี่ยก็ใส่ไปเลยค่ะ 3 ออนซ์ ถ้าดูดีๆเนี่ย ก็คือแต่ละสูตรเขาก็จะมีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าร้านไหนขายสูตรแก้วเท่าไหร่ก็ดูได้เลยนะคะ พอเป็น 22 ออนซ์ค่ะ เราจะใส่โกโก้เอาเป็นแบบไม่ต้องพูนนะคะ ไม่ต้องพูนแบบเนี้ย แต่เราจะใส่ 2 ช้อนค่ะ จะได้เข้มข้นนะ ไม่ต้องพูน ไม่ต้องกดนี่นะคะ ตีให้ว่าประมาณสัก 13-14 กรัมแบบนี้ หรือ 15 กรัมก็ได้ค่ะ ตีให้ว่าประมาณ 15 กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน พอคนเรียบร้อยค่ะ เน่จะมาทำในส่วนของนมโอริโอนะคะ เราก็จะใส่นมสดค่ะ แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เน่ใส่นมสดรสจืดเนี่ย เน่ใส่ 4 ออนซ์นะคะ เท่าแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ นี่นะ ใส่ลงไปเลย 4 ออนซ์ แต่ว่าเราจะมาเพิ่มนมผสมนะคะ ให้หวานมันมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวมีน้ำแข็งมีอะไรอย่างนี้ นมผสมเราจะใส่ 2 ออนซ์ค่ะ ก็ 2 ออนซ์นะคะ อันนี้ 1 ออนซ์ ถ้าใครที่ไม่ได้ผสมเอาไว้ก็คือจะเป็นนมข้นหวาน 40 ml แล้วก็นมข้นจืด 20 ml นะคะ หรือถ้าใครอยากจะเพิ่มรสหวานก็เอาที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้นมเขาละลายเข้ากัน พอเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ตักผงโอริโอของเราเนี่ยค่ะ ใส่ตามลงไป ไอโอริโอที่เราบดเอาไว้นะ ใส่กระปุกเอาไว้แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เนี่ยใส่ไปประมาณ1ช้อนพูนๆค่ะ แต่อย่างว่าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ มากน้อยใส่ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม ได้มาเป็นนมโอริโอไปใส่น้ำแข็งกัน น้ำแข็งมาแล้วค่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็จะมาโรยตัวโกโก้เนี่ยค่ะ ที่เราผสมน้ำร้อนไว้เนี่ยค่ะ ตามลงไปเลยนะคะ นี่เรียบร้อย เห็นไหมคะว่าเนี่ยเลยใส่นมสดนะคะ แค่4ออนเท่ากันนะคะ แต่ว่าเรามาเพิ่มตรงน้ำที่เราผสมโกโก้เอาค่ะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ top หน้าด้วยวิปครีมโอริโออันสุดแสนอร่อยของเราค่ะ แล้วก็บีบได้แบบ แล้วก็เป็นคนที่บีบวิปครีมได้ไม่สวยงามนะคะ ทำไมมันดูหยงหย่อยอย่างนี้เนี่ย กรุณาอย่าดูวิปครีมของนี่นะคะ ก็จะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ แต่อร่อยนะคะ ขอโทษ ทีนี้ค่ะ เราก็มาโรยด้วยผงโอริโอนะคะ ที่เราปั่นเอาไว้เนี่ยค่ะ วิปครีมไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะโรยผงโอริโอตามลงไปค่ะ แล้วก็หกด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นโกโก้โอริโอนะคะ แบบมอมแมมหน่อยค่ะ แก้ว 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์นะคะ ธรรมดาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องปิดฝาเนาะเดี๋ยวเราปิดฝากันค่ะ พอปิดฝาแล้วหน้าตาเราก็จะดูดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ดูดีขึ้นเลยเนาะ ทีนี้เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ เอาแก้ว 12 ออนซ์ก่อนนะคะ วิปครีมโอริโอ ชิมกัน จริงๆแล้วอร่อยนะ วิปครีมโอริโอเนี่ย คือเขาจะแบบ หวานไม่มาก มันได้ความหวานจากครีมของไส้โอริโอนะคะ แล้วก็จะมีตัวขนมปังตัวคุกกี้ของเขาอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบวิปครีมที่แบบคือหวานๆมันๆ แล้วก็มีความหอมกลิ่นโอริโอ แล้วก็มีเกล็ดๆด้วย อร่อย อ่ะ นมโอริโอ จะบอกว่านมโอริโออร่อย คือนมสูตรนี้ไม่หวานเกินไปนะคะเรียกว่าหวานกำลังโอเค เพราะว่าอันเนี้ยแล้วพอเราผสมช็อกโกแลตลงไปค่ะ เมื่อกี้กินแค่นมโอริโอก็อร่อยแล้วนะ มันก็จะแบบหวานๆมันๆ แล้วก็มีความแบบ ผงโอริโอเข้าคอ <laughs> นะคะ นี่ พอเราคนค่ะ เราก็จะได้มาเป็นโกโก้โอริโอ เห็นไหม เรียบร้อยละ ง่ายๆอย่างนี้เลย นี่เห็นไหม โหนี่ อร่อยมาก นี่ 92 ออนซ์นี่คือบอกว่ากินหมดแก้วสบายๆเลยอ่ะ เนี่ยว่าทำขายง่ายๆเลยเห็นไหมคะ ก็ไปลองดูถ้าใครใช้นมหมีก็คือใช้นมหมีอะค่ะ เปลี่ยนแทนนมสดได้เลยนะคะ แล้วก็ทำสูตรเดียวกันได้เลย ถ้าใครจะแบบว่าเป็นแบบนมหมีโกโก้โอริโออย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแก้ว 16 ออนซ์บ้าง เฮ้ยอร่อยอะ คือนมมันแบบหวานกำลังดี ที่สำคัญคือ เราจะดูดอะ ถ้าเราดูดยังไม่ได้ผสมอะค่ะ มันก็จะมีความแบบตัวโกโก้ที่มันย้อยๆลงไปเนาะ เราก็จะได้แบบ flavor โกโก้หน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความโอริโอเข้าปากอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ ชิมของแก้วพอนะ เนี่ยก็มาแชร์ให้นะคะสำหรับสูตรโกโก้โอริโอเย็นค่ะ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์นะคะ ไปลองทำกันดู ถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมาได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆ มาแชร์ให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูโกโก้โอริโอเย็นนะคะ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ